น่าจะเป็น คดีที่ สุ่มเสี่ยงแล้วก็น่ากังวลที่สุดละครับผม
มีอะไรอยากจะชี้แจงกับสังคมไหมคะถึงการกระทำอะไร
ก็ ผมว่าก็ขอโทษอีกรอบหนึ่งแล้วกันผมรู้สึกผิดจริงๆนะในการ ตอบโต้เขาในครั้งนั้น แล้วก็มัน เป็นสิ่งที่ผม ไม่เคยทำแล้วก็ ผมรู้สึกว่ามัน เป็นการแสดงออกที่มันไม่เป็นสุภาพบุรุษ ครับ
แนวทางของคดีหลังจากนี้เรามองว่ายังไงบ้างอะ
60-40ไหม
10-40
ครับผม ได้ประกัน60ไม่ได้40หรือปูนประเมิน <chuckles>
ก็จริงๆวันนี้ศาลนัดฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครับผมก็อาจจะนัดฟังคำพิพากษาวันหลังหรือว่าอาจจะนัดฟังคำพิพากษาตอนบ่ายวันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องรอลุ้นที่ข้างในเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ย้ำอีกรอบหนึ่งกังวลไหมคะสำหรับคำพิพากษาหรือว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
ครับ ก็มัน ก็คุยกันนะครับว่า มันต้อง ทุกการกระทำทุก action เนี่ย มันก็ต้อง มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็คือมันต้องยอมรับกับสิ่งที่ตามมาให้ได้ ครับผมถ้าเกิดว่ามันคือความพ่ายแพ้ก็ขอให้มันเป็นความพ่ายแพ้ที่ มีเกียรติอยู่ ในตัวของมันครับผม
วันนี้เตรียมตัวเตรียมใจมายังไงบ้าง
เตรียมตัวเตรียมใจมายังไงบ้าง คือจริงๆแล้วผมก็ ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้เนาะเรารู้ว่ามันมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นแบบ คุกตารางหรือว่าเรื่องของ ชีวิตเลย ก็ผม ขอใช้โอกาสนี้แล้วกันในผมรู้ว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องส่วนตัวซะเยอะแต่ว่าผมฝากเพื่อนๆที่ยังอยู่ข้างในเรือนจำแล้วกันครับมีจำนวนหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นพี่อานนท์นำพาบุ๊ก Eleven Finger หรือว่าอาลีฟและคนอื่นๆนะฝาก เป็นหูเป็นตาแล้วก็ คนละนิดคนละหน่อยครับสื่อมวลชน ผมเข้าใจนะเรื่องส่วนตัวมันเป็นกอสซิปมันเป็นอะไรที่ ได้รับความสนใจจากคนหมู่มากแต่ว่าอิสรภาพก็เช่นกันผมอยากให้พวกเขาออกมา แต่ก็นั่นแหละเราเองก็ยังสุ่มเสี่ยงก็ ฝากเรื่องนี้เรื่องครับผม ขอบคุณครับ
คุณแอมมี่ก็คือยังยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองแต่ก็ยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันจะเป็นยังไง
คือยังไงนะครับ
หมายถึงว่าก็คือยังยืนยันในความบริสุทธิ์ตัวเองที่ทำลงไปแล้วแต่ว่าในเรื่องคดีนะแต่ก็พร้อมที่จะเจอกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไง
ผมก็ยืนยันว่า ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ก็ผมไม่ได้ทำไม่ได้มีความอาฆาตมาตร้ายอะไรต่อสถาบันมันเพื่อ สิทธิเสรีภาพของ เพื่อนๆของสหายผมครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่ครับ
ผมจัดระเบียบให้แล้ว